สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้พี่ตีนะครับจะพาทุกท่านครับมาชมนะครับ รถสปอร์ตตัวพันนะครับที่มีอยู่ที่ร้านเราณตอนนี้นะครับที่ยังไม่ถูกติดจองนะฮะแล้วก็ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่ร้าน Thunderbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับคุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า130คันครับ ร้านเรามีโปรโมชั่นครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับรถตัวพันทุกคันนะครับ เรามีบริการครับรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวต้องบอกว่าเรามีรถหลากหลายรุ่นมากมายจำนวนมากนะครับกว่า130คันเอาละครับ เดี๋ยวพี่ตีจะพามาชมเลยว่ารถแต่ละคันนะครับเลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่กันบ้างบินสตาร์ทต้องที่ไหน บินค่อยสตาร์ทไปนะค่อยสตาร์ทไปเลย คันแรกก่อนเลย คันนี้ก็เลขครับ899นะครับปี2015เลขไมล์ 6,000 กิโลนะครับคันนี้ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับรถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวครับเจ้าของคนเดียว นะครับ400,000กลางๆซื้อสดรถหนักครับจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดนะครับสนใจไงราคามาคุยกันได้นะครับรถสภาพสวยมากๆเลยครับเจ้าของรถเป็นนายตำรวจนะครับไม่มีเวลาใช้เลยเลขไมล์แท้นะครับ นี่การันตีครับเลขไมล์แท้ทุกคันแน่นอนดิ ท่อแต่งครับจากสมิธโอลี่ ฟังเสียงกันหน่อย เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ ทะเบียนยัดซุ้มด้านล่างนะครับคันนี้ กุญแจครบ2ดอกนี่ครับ 6,238 กิโลเมตรเท่านั้นนะสีฟังหน่อย นะครับคันต่อไปครับคันนี้เป็น Suzuki GSX S1000 นะครับ นี่ครับคันนี้รถจดทะเบียนปี 2017 นะครับ 11,000 กิโลเมตรแท้ 289,000 บาทนี่ครับ 11,479 นะครับกิโลกุญแจให้มาครบถึง2ดอกนะครับคันนี้ครับท่อแต่งทรง SC Project รถ ต้องบอกว่ารถสภาพสวยมากนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะคันนี้ นะครับ 289,000 บาทครับซื้อสดรถหนักนะครับคันนี้สนใจไงก็แอดไลน์มาคุยกันได้ คันที่3คันนี้เป็น Yamaha R1 ครับปี 2015 23,000 กิโล 329,000 บาท นี่ครับชิวหน้าแต่ง Zero Gravity นะครับนี่ฮะ บังโคลนหน้านะครับเป็นคาร์บอนแท้นะครับยางหน้าหลังจากไมตัสนะครับเบิกใหม่ ท่อแต่งครับ Akrapovic นะครับเป็นไทเทเนียมแบบ full system เลยครับตั้งแต่คอท่อยันปลายท่อเลยนะครับได้ท่อ full ด้วย329เท่านั้นเองครับซื้อสดรถหนักนะ ราคาคุยกันมาฟังเสียงกันหน่อย เป็นไงบ้างอ่ะต่อไปครับวันนี้เป็น Suzuki K7 นะครับ เป็นรถทะเบียนแท้สมอครับรถออกจากเลดบาลอนเป็นรถใช้มือเดียวนะครับ 2,000 กิโลเมตรแท้ 299,000 บาทนะครับ ท่อแต่งโยชิมุระนะครับของแท้ครับออกคู่เลยนะครับออกซ้ายและขวาพักเท้าแต่งนะครับนี่ครับ พักเท้าแต่งจากอากุระนะครับนี่ครับรวมถึงนี่ครับ อันนี้มีนี่ครับกันลมด้านข้างแต่งมาให้ด้วยนะครับ 2,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนนะครับนี่ฮะ จานเบรกด้านหน้าครับเป็นแค่รอยจริงๆนะครับ การันตีเลขไมล์แท้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้มา คันนี้เป็น ZX10R นะครับปี 2017 18,000 กิโลนะครับ 439,000 บาทนี่ครับท่อแต่งจากเลดฟิตเป็นของแท้เช่นเดียวกันมา นี่ครอบเฟรมคาร์บอนแท้นะครับนี่เห็นไหมครับ ครอบเฟรมคาร์บอนนะครับ เลขไมล์แท้นะครับจานเบรกด้านหน้าเต็มนะครับคันนี้ ฟังเสียงกันหน่อยครับมา นี่ครับผมคันต่อไปครับคันนี้เป็นรถปี 2016 รถปี 2016 นะครับเลขไมล์ 24,000 กิโลคันนี้ 389,000 บาทท่อแต่งจากออสซินเลสซิ่งเป็นของแท้เลยนะครับ รถสภาพสวยครับคันนี้ทำสีลายปี 2019 มาด้วยนะครับโอ้โหเหมือนใหม่ ต้องบอกว่าเหมือนใหม่ บังโคลนหน้าคาร์บอนแท้นะครับราคาเราเปิดไว้เพียง 389,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาต่อรองได้ครับซื้อสดลดหนัก 24,000 กิโลเมตรแท้นะครับคันนี้กุญแจมาครบ2ดอกเลยนะครับคันต่อไปเป็น MV Agusta ครับ F4R นะครับคันนี้พี่ตีเพิ่งปรับราคานะครับปรับราคาลงมา 100,000 บาทจาก 599 เหลือ 499 แล้วนะครับ เลขไมล์ 1,000 กิโลเท่านั้น ล้อแต่งหน้าหลังจาก OZ Racing นะครับนี่ครับ ท่อแต่งจาก Termignoni นะครับเป็นไทเทเนียมแบบ Full System ด้วยคันนี้เลขไมล์ 1,000 กิโลเท่านั้นเอง นะครับรถสภาพสวยเหมือนใหม่เลย นะไม่เป็นไรครับ มาต่อครับ S1000 Single R อันนี้เป็น BMW ครับ S1000 Single R ครับเป็นรถ Naked ขนาด 1000 cc จากค่าย BMW นะครับ เลขไมล์คันนี้เนี่ย 3,000 กิโลเท่านั้นครับท่านผู้ชม 399,000 บาท นี่ครับ 340,000 กิโลอ่ะ 3,400 กิโลครับขอไป นะครับ part คาร์บอนแท้ทั้งคันเลยนี่คันนี้ครับนี่ครับโอ้โหกาบข้างคาร์บอน ครอบเฟรมครอบสวิงอาร์มคาร์บอนนะครับบังโคลนหลังคาร์บอน ไม่พอครับชิวหน้าคาร์บอนนะฮะนี่ชิวหน้าคาร์บอนนะครับแก้มด้านหน้าก็คาร์บอนบังโคลนหน้าคาร์บอนอีก กาบหม้อน้ำแต่งนะครับจาก Evotech 399,000 บาทท่อแต่งจาก Austin Racing เป็นของแท้ กุญแจให้มาครบ2ดอกนะครับคันนี้นี่ครับสภาพเหมือนใหม่ มา S1000 RR ครับ Tricolor รถคันนี้ปี 2015 นะครับ 24,000 กิโล 549,000 บาท ท่อแต่งจาก Austin Racing เช่นเดียวกันนะครับบังโคลนหลังคาร์บอนนะฮะนี่ ครับกาบข้างคาร์บอนนะครับ คอเฟรมคาร์บอนชิวหน้าแต่ง Magical นะครับผม โอ้โห นี่ครับ กันล้มแต่ง Motivation นะครับนี่ครับอกล่างคาร์บอนด้วยนะครับกันล้มล้อหน้าก็ Motivation ก็สนใจกันไงก็ add ไลน์มาสอบถามมันได้นะครับนี่นะครับ 549,000 บาทนะครับ คันต่อไปเป็น S1000RR Tricolor เป็นรถปี 17 นะครับคันนี้เป็นโฉม 18 แต่ว่าจด 17 เลขไมล์ 23,000 กิโลครับ 659,000 บาท นี่ครับชิวหน้าคาร์บอน part คาร์บอนทั้งคันเลยคันนี้ นี่ครับอกล่างคาร์บอนเห็นไหมครับ พักเท้าแต่ง ท่อแต่ง Austin Racing นะครับและที่สำคัญครับล้อหน้าหลังจาก Marchesini ครับ M7RS นี่ครับ ลายยอดฮิตรุ่นยอดฮิตเลยนะครับ ท่อแต่ง Austin Racing นะครับ มาต่อครับอันนี้เป็น S1000RR นะครับ ปี 2015 นะครับ 36,000 กิโล 529,000 บาทนะครับท่อแต่งจาก Austin Racing เช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ ชิวหน้า Magical นะครับ นี่ปั๊มเบรกบนนะครับ Brembo โลโก้แดงคันนี้นะฮะ ราคาเบาๆคันนี้ครับ 529,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจไงก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามมันได้เลย คันสุดท้ายครับสำหรับ S1000RR คันนี้เป็น รถปี 2015 นะครับนี่เป็น gen แรกนะครับเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับเลขไมล์ 24,000 กิโล 419,000 บาท นะครับชิวหน้าแต่งจาก Magical ครับนี่ part คาร์บอนแท้เลยนะครับ ท่อเฟรมคาร์บอนนะครับ ท่อแต่ง Austin Racing นะครับผมนี่ครับพักเท้าแต่ง Vertex อกล่างคาร์บอนนะครับอกล่างคาร์บอนนะครับสนใจยังไงก็คันนี้อย่าลืมนะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นี่ มีท้ายคาร์บอนด้วย โอ้โหต้องบอกว่าลั่นๆเลยครับคันนี้ ลั่นมากๆ 24,507 กิโลเมตรนะครับคันนี้ครับเลขไมล์แท้ครับ กุญแจก็ให้มาครบถึง2ดอกเลยครับนี่ฮะก็สนใจยังไงก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามมันได้เลยนะฮะ นี่นะครับ โอ้โห S1000RR S1000 Single R เราก็มีโฉมเก่าโฉมใหม่มีหมดคันสุดท้ายครับคันนี้เป็น MV Agusta F4 RR นะครับปี 2015 7,000 กิโลคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย นี่กุญแจก็มาครบ2ดอก นะครับ 7,000 กิโลเมตรแท้นะครับท่อแต่งจาก Termignoni นะครับแบบ Full System เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห กระสะบัดครับจาก Öhlins ชิวหน้าแต่งครับนี่ชิวหน้าแต่งจากภูอิกนะครับคันนี้ โช้คหน้าหลัง Öhlins นะครับสำหรับรุ่น F4RR นะครับเป็นโช้คเดิมติดรถจากศูนย์มาให้เลยนะครับแล้วก็ท่อแต่ง Smith Only นี่เป็นของแต่งนะครับอัปเกรดเข้าไป นะครับ Smith Only แบบ full system นะครับพักเท้าแต่งจาก Lightech นี่เป็นของแต่ง อ่ะมาฟังเสียงหน่อยดีกว่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสปอร์ตตัวพัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามครับ รบกวนครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยครับเรามีที่ปรึกษาการขาย คอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับผมสุดท้ายนี้ครับก็ สำหรับท่านใดที่ซื้อเงินสดก็ลดหนักนะครับราคาคุยกันได้เจ้าของร้านใจดี นะครับก็เหลือประมาณนี้นะฮะก็ รีบๆเข้ามารีบๆต้องบอกว่ารีบๆทักทายเข้ามานะครับก็สุดท้ายนี้พี่ตีต้องขอฝากนะครับร้าน Thunderbike พระราม5แห่งนี้ไปด้วยครับ นะครับนึกถึงรถบิ๊กไบค์คุณภาพดีราคาถูกนึกถึง Thunderbike พระราม5นะครับ นะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ